การสอนโดยใช้ชุมชนเป็นฐาน เป็นแนวทางการจัดการศึกษาที่ใช้ชุมชนเป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้ โดยเชื่อมโยงการเรียนรู้จากประสบการณ์ของนักเรียนสู่ชุมชน ผู้เรียนได้เรียนรู้ผ่านการใช้ชุมชนเป็นฐาน และภูมิปัญญาท้องถิ่นมาเป็นฐานในการจัดการเรียนรู้ สวัสดีครับ ผมนายสรศักดิ์ ตุ้ยเฝือ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมห้องเรียนของผม ผ่านนวัตกรรมการเรียนรู้เรื่อง ชุดกิจกรรมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ผ่านอาหาร เรื่องสืบเสาะเรื่องราวกับข้าวชาวม้ง Hmong Recipes เพื่อพัฒนาทักษะการคิดทางประวัติศาสตร์ โดยวิธีการทางประวัติศาสตร์ ร่วมกับแนวคิดชุมชนเป็นฐาน ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนศรีเนรู จังหวัดเชียงใหม่ครับ จากปัญหาห้องเรียนของผมครับ พบว่าการเรียนประวัติศาสตร์แล้วนักเรียนรู้สึกว่าเป็นเรื่องไกลตัว การให้นักเรียนเรียนเหตุการณ์ต่างๆ แต่ไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านั้นเกี่ยวข้องกับประสบการณ์ของตัวเองอย่างไร นี่แหละครับจึงเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในห้องเรียนของผม นักเรียนหลายคนยังขาดประสบการณ์ ขาดการเชื่อมโยงประสบการณ์ของตัวเองกับเนื้อหาที่เรียนรู้ ทำให้นักเรียนก็ลืมไปแล้วว่า หรือการมองประวัติศาสตร์เป็นเรื่องไกลตัว และไม่เกี่ยวข้องกับปัจจุบันของตัวนักเรียนเองครับ การเรียนประวัติศาสตร์ไม่ได้อยู่แค่ในตำรา แต่มันอยู่รอบตัวเราครับ อยู่ในวัฒนธรรม ในขนบธรรมเนียมประเพณี และแม้กระทั่งในจานอาหารที่เรากินกันทุกวัน ด้วยเหตุนี้ผมจึงอยากพัฒนาทักษะการคิดทางประวัติศาสตร์ หรือ historical thinking ที่จะช่วยให้นักเรียนเกิดการวิเคราะห์ และตีความข้อมูลจากสิ่งที่นักเรียนได้รับ ผ่านวิธีการจัดการเรียนรู้ที่ใกล้ตัวและจับต้องได้ครับ กิจกรรมนี้นะครับ จะพานักเรียนไปค้นหาประวัติศาสตร์ผ่านรสชาติและเรื่องราวของอาหารชาวม้ง นักเรียนจะได้ลงมือศึกษาส่วนประกอบ วิธีการปรุงอาหาร และที่มาของอาหารแต่ละจาน พร้อมตั้งคำถามว่าทำไมวัตถุดิบนี้จึงถูกใช้ อาหารจานนี้สะท้อนวัฒนธรรม วิถีชีวิต หรือความเปลี่ยนแปลงทางสังคมในอดีตได้อย่างไร เมื่อเราเรียนรู้จากเรื่องเหล่านี้แล้ว จะทำให้เราเข้าใจประวัติศาสตร์ในมุมมองที่น่าสนใจและใกล้ตัวเรามากขึ้น ผ่านจานอาหารของเราชาวม้งครับ จึงเกิดเป็นการพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้ชื่อว่า สืบเสาะเรื่องราวกับข้าวชาวม้ง Hmong Recipes นักเรียนของเราจะได้ออกไปเรียนรู้จากประสบการณ์จริง ผ่านการไปเยี่ยมบ้านของหมอยา หรือกือชั่ว ผู้ที่ใช้สมุนไพรเป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านในการรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้กับคนในชุมชน พวกเขาจะได้เห็นว่าสมุนไพรชนิดไหนบ้างถูกใช้ในการรักษาโรค ได้พูดคุยกับหมอยาหรือกือชั่ว ได้สัมผัส เรียนรู้สรรพคุณของพืชแต่ละชนิด และเข้าใจว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นมีบทบาทอย่างไรกับสังคมม้งของเรา แต่ในการเรียนรู้ไม่ได้จบแค่นั้นครับ เราจะพานักเรียนสำรวจต่อว่าสมุนไพรเหล่านี้มีการนำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นอีกไหม และหนึ่งในคำตอบที่น่าสนใจนั้นคือ การนำไปทำอาหาร นักเรียนจะได้เห็นว่าสมุนไพรที่เคยใช้ในการรักษาโรคยังสามารถนำมาใช้เป็นวัตถุดิบในการทำอาหารที่นักเรียนคุ้นเคยได้อีกหลายเมนูอีกด้วย จากนั้นพวกเขาจะได้ไปสอบถามผู้ปกครองหรือคนในครอบครัว เกี่ยวกับการใช้สมุนไพรในการทำอาหาร ได้พูดคุย ได้ฟังเรื่องราวจากคนรุ่นก่อนๆว่ามีสูตรอาหารอะไรบ้างที่ตกทอดกันมา ซึ่งส่วนนี้จะเป็นการเรียนรู้ผ่านประวัติศาสตร์ จากคนในประวัติศาสตร์ของจริงครับ เมื่อนักเรียนรวบรวมสูตรอาหารแล้ว จากแต่ละบ้าน พวกเขาจะนำข้อมูลเหล่านี้มาร่วมกันวิเคราะห์ สังเคราะห์ กลายเป็นสูตรเมนูอาหาร ที่เชื่อมโยงทั้งเรื่องของสุขภาพ วัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ของชนชาติม้งไปด้วยกัน นักเรียนจะได้ออกแบบโปสเตอร์ ที่บอกเล่าเรื่องราวของอาหารและสมุนไพรของชาวม้ง ถ่ายทอดออกมาเป็นผลงานที่ไม่เพียงแต่จะสวยงามเท่านั้น แต่ยังเต็มไปด้วยข้อมูลทางประวัติศาสตร์ที่มีคุณค่า และโปสเตอร์เหล่านี้จะถูกนำไปเผยแพร่ให้คนอื่นๆ ได้เรียนรู้ต่อไปครับ นี่จึงไม่ใช่แค่การเรียนรู้เรื่องอาหาร แต่เป็นการฝึกทักษะการคิดวิเคราะห์ ตีความและสังเคราะห์ข้อมูล ซึ่งจะเป็นหัวใจสำคัญของการคิดทางประวัติศาสตร์ และเราก็ดำเนินมาถึงกิจกรรมสุดท้ายของชุดการเรียนรู้นี้นะครับ ชุดการเรียนรู้นี้คือการเผยแพร่ความรู้ให้กว้างไกลยิ่งขึ้น โดยเราจะให้เด็กได้สร้างคลิปวิดีโอรายการอาหารสั้นๆ เพื่อถ่ายทอดเรื่องราว ขั้นตอน การทำอาหารจากการค้นคว้าของตนเอง ซึ่งก่อนจะลงมือถ่ายทำนั้น นักเรียนจะได้ฝึกการวางแผนการนำเสนอ ผ่านการใช้สตอรี่บอร์ดเพื่อเรียบเรียงเรื่องราวให้เป็นลำดับขั้น ให้เข้าใจง่ายและน่าสนใจ สิ่งที่ครูจะใส่เข้าไปให้เด็กได้เรียนรู้นั่นก็คือ นักเรียนจะต้องฝึกการเล่าเรื่องให้กระชับ สนุก และดึงดูดใจผู้ชมครับ กิจกรรมนี้ไม่เพียงแต่ทำให้นักเรียนเรียนรู้การคิดวิเคราะห์ และสังเคราะห์ข้อมูลทางประวัติศาสตร์เท่านั้น แต่ยังทำให้นักเรียนได้ฝึกการสื่อสาร การนำเสนอ และการเล่าเรื่องราวผ่านสื่อดิจิทัลอีกด้วย การให้นักเรียนได้ถ่ายทำวิดีโอนี้ ไม่ได้เป็นแค่การให้นักเรียนได้พูดการนำเสนอผลการค้นคว้าข้อมูลของตนเองเท่านั้น แต่เป็นการนำเสนอข้อมูลทางประวัติศาสตร์ของตนเอง ให้ออกสู่สาธารณะ เพื่อจุดประกายความสนใจในท้องถิ่นของตนเอง และผู้ที่ได้รับชมอีกด้วย จะเห็นได้ว่ากิจกรรมนี้ไม่ได้เป็นเพียงสื่อการสอนเพื่อให้นักเรียนได้รับรู้ แต่คือการนำเอาประสบการณ์ วัฒนธรรม และวิถีชีวิตของนักเรียน เข้ามาหลอมรวมเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ เราไม่ได้สอนเพียงเนื้อหา แต่เราพานักเรียนคิด พานักเรียนทำเพื่อให้พวกเขาได้ลงมือค้นหา ค้นคว้า และสร้างองค์ความรู้ของตนเอง และที่สำคัญ ทักษะที่จะเกิดขึ้นจากกิจกรรมนี้จะไม่หยุดอยู่แค่ในห้องเรียนครับ แต่มันจะเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้นักเรียนได้ต่อยอดความรู้ สร้างสรรค์แนวคิดใหม่ๆ และก้าวสู่เส้นทางการเรียนรู้ที่พวกเขาสนใจในอนาคตต่อไป การจัดการเรียนรู้โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน เป็นการกลับเข้ามาสู่รากฐานของการเรียนรู้ที่แท้จริง การนำชุมชนเข้ามาเป็นฐานในการเรียนรู้นั้น ไม่เพียงแต่ทำให้เด็กได้รับความรู้ที่มีความหมาย แต่จะยังช่วยให้พวกเขาเติบโตขึ้นมาเป็นพลเมืองที่รัก และต้องการจะพัฒนาบ้านเกิดของตัวเองให้ดีขึ้นในอนาคต ขอฝากผลงานชิ้นนี้ไว้เป็นอีกหนึ่งงาน ที่อยากจะนำเสนอการเชื่อมโยงประสบการณ์ของนักเรียน เข้ากับองค์ความรู้ในห้องเรียน และผมยังเชื่อว่ามีครูอีกหลายท่านที่ยังเห็นความสำคัญ และอยากจะพัฒนานวัตกรรมด้านการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนของเราได้เกิดการเรียนรู้ที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตครับ เพราะในฐานะครู เราไม่ได้เป็นเพียงผู้ถ่ายทอดความรู้ แต่เราคือผู้จุดประกาย สร้างแรงบันดาลใจ และสนับสนุนนักเรียน ให้เติบโตเป็นผู้เรียนรู้ตลอดชีวิต พวกเขาคือกำลังสำคัญของอนาคต และทุกก้าวของพวกเขาล้วนเป็นก้าวที่มีความหมาย